เอเรชแนลสวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดี FC ทุกท่านนะคะบอสลงคลิปไปหนึ่งมือครับพี่น้องไม่ได้ลงคลิปไปหนึ่งวัน เมื่อคืนนะคะเรามาทำงานอยู่ที่อุดรธานีมือที่จบไรในหลาครั้งที่40นะคะเขาก็เดินทางมาอุดรธานีเลยมาอุดรธานีแล้วก็ทำงานเมื่อคืนนี้ แล้วตอนนี้ก็ กำลังจะเดินทางกลับยโสธรนะคะ ซึ่งตอนจะกลับเขาก็เริ่มมาแวะบ้านคุณแม่นกนะคะบ้านคุณแม่นกถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เขาเดินทางมากันมาสามคนมีเอพี่วันพี่แลนด์แล้วก็พี่แพรวนะคะมากันสามคนนุชซี่แม่ปอ น้องเอผู้ชายนะคะ น้องเอผู้ชายแล้วก็น้องวินเนอร์นะคะ แยกกลับยโสไปก่อนเลยพี่น้องเดี๋ยวเขาสิตามหลังกันไปนี่แหละแต่ก่อนอื่นเขามาแวะบ้านแม่นกก่อนนะ บ้านคุณแม่นก บ้านคุณแม่นกเราสร้างไหมพี่น้องเราสร้างอยู่ทางเขาบ้าน สร้างอยู่ทางเขาบ้าน ทางเข้าบ้านนะคะ ทางเข้าบ้านก่อนสิฮอดบ้านยายนวลค่ะสิฮอดบ้านแม่นกก่อนเราสร้าง เข้าไปเบิ่งบรรยากาศกันพี่น้อง นี่นะคะบ้านคุณแม่นก
กระเทียมกับน้ำตาล
ทำเล็กๆน่ารักอบอุ่นนี่
จะเป็นคือลูกชายนะ
ลูกแม่ลูกพ่อ
โอ้ยมีคุณแม่มาจากบ้านเชียงด้วยนะคะ
ผงชูรสมาสั่น กับลูกแม่เนาะนั่นก็ได้
อุ้ยแม่ตำบักหุ่งใครผู้ใดจำได้เลยคุณแม่เราเคยจ้างไปเฮ็ดบุญหาเจ้าของนะพี่น้อง <laughs> คุณแม่อยู่บ้านเชียงนะคะ
เอาเลยโอ้ยอยากไปอันขึ้นบ้านใหม่นี่รู้อยู่เด้อ
บ้านเชียง
14เลยนะแม่
ที่14
เห็นไหม
เจ้าภาพค่ะ
โอ้ยนกก็ตามสิ่งแวดล้อมเลยหนู
ยก ลงเอามา
มาเบิ่งคุณแม่เฮ็ดส้มตำกันพี่น้อง
ยโส
เราเคยจ้างไปทำบุญหาเจ้าของอยู่ <laughs> อยู่บ้านเชียง
หนูว่าไม่ได้เบ้าดอกเกือบเบ้านะแม่
อยู่บะมอแมนอยู่ยโสเป็นคนนายมันตีนแหละแตกสั่นเหยียบปูนน่ะ
พ่อปีไปมั้ง
ป้าตีนแตก
เขาไม่ขอไปบังไม่ขอไปบัง
เข้าไปเลยแต่ไม่ต้องถอดรองเท้าด้วยมันฝุ่น
เพิ่นลูกตี 5ตัวนาฬิตาหนูเช้านี่
ไอ้ตาก็ใหญ่แล้วผมยาวแล้ว
จ้าหันดู
แต่สั่ง ครับตัวนี้ ปุ้ยพี่น้องเมื่อกี้แค่บ้านเฮา มะเขือเทศลูกเล็กๆจำจัวจัวเนาะ
จั่วจั่วจั่ว
ตอนนี้คุณแม่เฮ็ดบ้านแล้วพี่น้องพัดเฮ็ดบ้านแล้วก็กำลังนั่นอยู่ต่อไฟต่อหยังอยู่นี่นะคะรอบๆบ้าน อุ้ยทางหลังบรรยากาศดีเป็นป่ามัน ข้างหลังเป็นป่ามัน ป่ามันป่าอย่างนะป่าอย่างสวนยาง
ป่ามันนี่ของคุณแม่เบิดเลย
ป่ามัน
ของคุณแม่เบิดเลย
ของยาย
ของคุณแม่เบิดป่ามันนี่
เพชร ขอทักทีหน่อย
นี่นะคะข้างในบ้านมีหนึ่งห้องนอนพี่น้องห้องนอนตรงนู้นนะคะมีห้องน้ำด้วยในตัวด้วยแล้วก็มีห้องน้ำข้างนอกอีกหนึ่งห้อง โอ้พี่น้องตอนนี้ใส่ปลาร้าแล้วนะ
ขายลาบเทาให้เลย เคยกินบ่
ว้ายมีหอลาบเท่ากินเป็นอยู่เด้หนูกินเป็นอยู่
ไม่ใช่มันเป็น
อุ้ยไม่ลาบเท่าเด้พี่น้อง
ใส่บักถั่วบ่
ไป
ถั่วมะเขือ
เขือ
เพื่อนก็กินลาบเท่าพี่น้องมันมีอาหารอีสานบ้านๆไทยอุดรธานี
ไทยอุดร
ส่วนคุณแม่ก็จัวจัวอยู่ โอ้ลาบเท่านี่บ่มันบ่ได้กินอยู่ 2-3 ปีแล้ว 2-3 ปีแล้วเอ๊ะบ่ค่อยได้อยู่บ้านอยู่กรุงเทพมันก็บ่ได้กินหรอกพี่น้องมันบ่มีกิน
บ่ค่อยกินดอกมันนะ
ซ่อนจิ้มบ่
ตอนนี้ก็เอาเส้นมะละกอใส่แล้วนะฮะ
ตำเต็มนี้แล้วเนี่ย หมดบ่
ใส่รวดใส่รวด
เครื่องเยอะ
มาให้เอ๊อยากกินน้ำ
โอ้ยเสียดายอิ่มมาแล้วแม่
จะแซ่บบ่
พากันไปกินวิธีแหนมเนืองพี่น้องเอ้ยว่าหั่นคุณแม่ตำส้มตำบัดนี้ เอาท้องไปใส่เนาะบาด
ปลาร้าไม่พอ
เฮ็ดเฮือนตามใจผู้อยู่ล่ะเนาะ
นี่นี่นี่
มันบ่เป็นตะอยู่อยู่หันนั่น
แม่ค้าส้มตำแล้วพี่น้องมาเราจิเท่นะผู้หนึ่งตำผู้หนึ่งมันก้นเท่
เออคนนึงตำคนนึงเป็นคนเท
เอาไว้เนื้อตำเองบ่
กินเบิดคุ้มเลยนี่
ตอนนี้สิกินมัน เผ็ดบ่
เออบ่เสียบจะกำบ่
อิ่มแห้งแม่แสบท้อง
เด้ขึ้นสูงๆย้อนใส่ปากนะ
คนมันอิ่มมันบ่ได้อยากเด้อ
โอ้ยจะแสบใช่ไหมเอ้ย
ไม่ค่ะ
อุ้ย
ไม่ค่ะ
แม่ค่ะ
สิ้นมันแล้วเราบ่ได้สิ้นจะค้ำเป็นได้ละแสนเนาะ
แม่มาสิมึงดิ
บู๊ยเป็นตาแซ่บคัก
แม่สิมึงแม่
คุณแม่เจ้าภาพแล้วมาอยู่อุดรแล้วก็สวยสวยผมแล้วก็ งามผมสวย เกินเดือนยิ้ม เราสิกลับไปย่างเรากินหอดหมูกันแหละ เป็นไร
อืม
เป็นไงแม่จักคะแนน
แซ่บ อืม
เป็นว่า มาทันกลืน
มันหอนลิ้นเหรอแท้ ลิ้นรับรสต่อนะจ๊ะ
เอาคือเฮ็ดอันหลายดีแหกกอกนั่นน่ะ
ให้ไปล้างรถ
ฟาดบักหมี่คือหลายเถอะนะทั้งนั้นผ่านพี่น้อง สูตรส้มตำผ่าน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 
ไปยกไปพุ่นโลดได้เอาซ่อน
เราก็มาพบเพาะกับยายนวลพบเพาะ
จ้าสวัสดีสวัสดีพี่น้องเอ้ยมาฮอดเราอุดร
ยายนวลสอบถามยายนวลกันยายนวลจะไปยโสมือใด
ให้ไปมื้อใดก็ไปเต้อมันมีงานอย่างนี้คุณ
แต่เราไปเราสิบ่มีหมู่เนาะค่ะแต่ว่าคาดการณ์ว่าวันที่10กว่าสิให้แม่ไปอยู่นะคะ แม่นี้นะคะแม่นี่เพิ่นถือกันดีดีพี่น้องกับยายนวลนั่น
โทรหากัน ไว้
ว่าสิเอาไป ยุ่งกันอยู่ดอก พากันเฮ็ดแนวกินเบิดมือเด้อ พากันเฮ็ดแนวกิน ตอนนี้ก็กำลังจะทานข้าวนะส้มตำที่ตำมาเมื่อกี้ ลาบเท่า โอ้ไม่อิ่มแต่เนาะ
เดี๋ยวกำลังตั้ง
ไม่ได้ถาม
เอามันคือบ่มี
มันมีอย่าง
บ่มีน้
ก็มีบ้านสองหลังบัดนี้ยายนวลก็สิเที่ยวไปเที่ยวมานอนข้างในบ้านล่ะค่ะหลังนอกบ้านเนาะพี่น้องอันนี้มันกว้างทางเข้าบ้าน
ข้องเคยฝากของเขา ให้
ไปเมื่อไหร่กูน่าพอเพิ่งเคยเห็น
โอเคให้ยายนวลทานข้าวค่ะ ส่วนนี้เป็น ในห้องนะคะในห้องของคุณแม่นกนะคะเป็นห้องสี่เหลี่ยมค่ะมาซ้ายมือก็จะเป็นห้องน้ำเป็นห้องน้ำนะคะ เป็นห้องน้ำพี่น้อง คุณแม่บอกว่างบประมาณที่แรกตั้งไว้150,000ก็มีเลยไปนิดๆครับพี่น้องกับประมาณ เฉียดเฉียด200,000นะคะงบประมาณในการเฮ็ด นี่นะคะ ผลมองออกไปก็เห็นวิวเลยเด้พี่น้องข้างหลังจะเห็นแบบ เป็นวิว ตอนนี้มันกำลังกินข้าวกันพี่น้องกำลังกินข้าว
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย
เอาเสียไปแม่
เอาแม่พี่น้องจำได้บ่แม่พยายามมันเที่ยงอยู่ประเทศบุญแจกเราให้ของพี่น้อง
เจ๊ห้องแม่
เพิ่นจ้างหมอลำไปอันนั่งก่อนนะแค่ผ้าไปล่ำหมอง อันคนหลายๆนั่นน่ะพี่น้อง เออ
กินกันเดียวกัน
ลาบเขียวไม่ลาบเท่าอ่ะ ลาบเขียว
ลาบเขียวมันบ่เท่าแม่
โอเคพี่น้อง ตอนนี้เฮากายมันกินข้าวต่อไปนะกินข้าว เราก็หลังจากนี้เดี๋ยวรอเพิ่นกินเสร็จนะฮะกินเสร็จเฮาก็สิกลับเดินทางกลับไปยังยโสธรต่อนะครับพี่น้องพี่น้องก็สิออกเดินทางแล้ว บุ้ยคุณแม่ก็โซยครับ
วิวสวนมัน
สาวไรสด แม่เจ้าภาพแล้วสวยเลยพี่น้อง เอาล่ะเราก็จะเดินทางกลับไปยังยโสธรนะคะพี่น้องโอเคฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเอริชาแนลด้วยนะจ๊ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ